เปิดคลิปยืนยันความฮอตสุนารีราชสีมา เดินนุ่งสั้นที่ต่างประเทศ งานนี้ทำฝรั่งมองจนเหลียวหลังกันทั้งถนนเลย ก่อนหน้านี้ทางด้านสุนารีราชสีมาประกาศข่าวร้าย เลิกสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วาลเตอร์เดราฟ แล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี โดยได้ประกาศข่าวหลังจากสูญเสียพี่สาวใหญ่ของบ้านล่าสุดทางด้านสุนารีราชสีมา เลิกสามีฝรั่งตาน้ำข้าววาลเตอร์เดราฟเป็นที่เรียบร้อย หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี โดยได้ประกาศข่าวหลังสูญเสียพี่สาวใหญ่ของบ้าน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า I was the most time of my life. I just lost my beloved husband. Although they weren't separated by death, it was like dying apart. Now that I lost my eldest sister, I will never be able to get it back. Rest in peace, my dearest sister. I love you forever. เพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปไม่นาน ถึงจะไม่ได้จากกันด้วยความตาย ยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆที่สุด ฉันไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาใจร้ายกับฉันจังเลย และต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านสุนารีราชสีมากลับมาเป็นโสด ก็ดูเหมือนว่าจะผอมสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆ และตอนนี้สุนารีราชสีมาได้ไปพักใจอยู่ที่ต่างประเทศกับเพื่อนๆอีกด้วย ล่าสุดทางด้านสุนารีราชสีมาได้ออกมาโพสต์คลิป Lake Palace Last Night โดยเป็นคลิปที่เจ้าตัวได้เดินเล่นอยู่บนท่าเรือทะเลสาบเจนีวา แถมงานนี้ต้องบอกเลยว่าในคลิปที่ทางด้านสุนารีราชสีมาโพสต์ลง เซ็กซี่จนทำเอาฝรั่งมองกันเหลียวหลังทั้งถนนเลยทีเดียว